ช่วงที่ 2 ของคุยเฟื่องเรื่องเคเบิลนะครับผมเรามาคุยกันต่อในเรื่องของกล่อง G2 กล่องทีวีดิจิตอล
ครับ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ย จากที่เราคุยกันมาแล้วเราเห็นกันในท้องตลาดหรือจากการโฆษณาเนี่ยมีหลายยี่ห้อมาก
42 ยี่ห้อ
42 ยี่ห้อนะครับ
แล้ว 1ยี่ห้อมีประมาณ2รุ่นหรือ3รุ่น
ซึ่งก็จะแตกกันออกมาง่ายๆว่าถ้าเลือกกันเป็นร้อยแล้วล่ะ
เป็นร้อยครับ เป็นร้อยประเภท
ถ้าคุณวิชิตจะแนะนำ
ครับ
สมมติว่าท่านสมาชิกได้คูปองมาแล้ว
ครับ
นะครับอยากได้กล่องละ แนะนำว่าควรจะไปซื้อกล่องลักษณะยังไงดี
คือตอนนี้เท่าที่ดูกล่องเลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้มีตั้งแต่กล่องนั้นมีเฉพาะกล่องอย่างเดียวไม่มีเสา
อ่าฮะ
มีกล่องมีเสาด้วย
ครับ
นะครับ มีกล่องมีเสา มีสาย HDMI
HDMI คือง่ายๆว่ามีเฉพาะกล่องเพียวๆอย่างเดียวนะครับกล่องที่มาพร้อมเสานะครับแล้วกล่องที่มาพร้อมสาย
ครับ
HDMI อันนี้เขาเรียกว่าครบชุด
ใช่ครับครบชุดนะครับ
ราคาก็จะแตกต่างกัน
กล่องที่ราคากล่องที่ถูกๆเนี่ยมักจะมีกล่องอย่างเดียว
ครับ
แล้วเป็นสาย
ครับ
AV สาย3สี
สายสามสีเหมือน DVD เหมือนเสียบเครื่องเล่น DVD
สีเหลือง สีแดง
สีแดงสีขาว
สีขาว
ครับ
สายพวกนั้นน่ะมันไม่ใช่สายไฮเดฟ
ครับ
กล่องคนที่ซื้อกล่อง690 บาท คนที่เอาคูปองไปแลกได้690 บาทเพียวๆเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเจอว่า ได้กล่องแล้วก็ได้สาย
ครับ
AV 3 สีเท่านั้น
ครับ
ดูทีวีช่องได้ไหม ดูได้
ได้ไหมดูได้
แต่ว่าถ้าใครจะใช้กล่อง690 บาทเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหามากนะครับ แต่ว่า อยากจะให้สังเกตนิดนึง กล่องเนี่ยจะมีอุปกรณ์สำคัญอยู่2อย่าง 1 กล่อง 2 รีโมท
ครับ
นะครับ อยากจะให้ดูว่ากล่องที่มีข้างหน้าเนี่ยนะครับมีหมายเลขช่อง
ครับผม
แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนช่องได้ด้วย
คือหน้าที่หน้ากล่องนะฮะ
ที่หน้ากล่องอ่ะ
ที่ตัวกล่องปรับได้ที่ตัวกล่องนะฮะ
ปรับที่ตัวกล่องได้ด้วย
ครับ
บางรุ่นไม่มีหมายเลข ปรับที่ตัวกล่องไม่ได้ ปรับได้แต่รีโมท
อย่างเดียว
รีโมทหายทำไง
ทำอะไรไม่ได้
จบชีวิตเลยนะครับ
ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อกำลังจะนั้น
เพราะฉะนั้น เบื้องต้นเลยเนี่ยถ้าเป็นผมนะครับ
ครับ
ผมได้คูปองมา690 บาทผมก็อยากได้600ผมอยากเพิ่มตังค์อ่ะ ผมไม่อยากเพิ่มตังค์อ่ะ
จะใช้อยู่เสมอตัวเขาเนี่ยนะฮะ
เอาเสมอตัวนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าผมจะเลือก
ครับ
ผมก็จะเลือกว่า1กล่องนะครับ ตัวกล่องแล้วก็มีหมายเลขด้วยว่าผมอยู่ดูอยู่ช่องเบอร์3เบอร์ 8เบอร์ 5หลายอันไม่มีเบอร์นะครับ
อ่า ครับ ครับ
อันที่2มันจะมีปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับเสียงได้ ปรับช่องได้
ปรับช่องได้แล้วก็ปุ่มเมนู
ต้องมีที่ตัวเครื่องเลยนะ
ที่ ด้านหน้าเครื่องนะฮะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็มีรีโมท เหตุผลที่ต้องทำอย่างนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า รีโมทหายได้ครับ
หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่ารีโมทหายได้จริงเหรอ
โอ้โถหายแล้วตกพัง
เพราะว่า ผมอยู่ call center นะฮะ
ครับ
ตั้งแต่ Digital CTH เนี่ยฮะ
ครับ
เรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นแล้วครับ
ฮะ
รีโมทหายรายวันเลยฮะ
โอ้
บางทีลูกเอาไปเล่นที่ไหนหาไม่เจอพังนี่อีกต่างหากนะฮะ
ครับ
เสียหรือเสียหายพังตักทำหล่นทำตกน้ำเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้หายคือแบบเกือบทุกวัน
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้ารีโมทหายไปหาซื้อที่ไหน
ครับ ตอนนี้ถ้าเป็นกล่องดิจิตอลทีทูต้องรอแล้วฮะ
เขาไม่มีอะไรขายนะครับ
นะฮะ
เวลาเขาขายเป็นชุดนะครับ
แล้วเขาไม่ได้แยกขายด้วยนะครับ
เขาไม่ได้แยกขายแล้วถ้ารีโมทหายจะไปหาซื้อที่ไหนอ่ะผมยังมึนๆอยู่ว่าจะไปหาซื้อที่ไหน
ยังให้คำตอบไม่ได้
ยังให้คำตอบไม่ได้เลยครับ
ฉะนั้นในส่วนนี้วิธีการแนะนำ ให้มีปุ่มเลื่อนช่องเลื่อนเสียงที่ตัวกล่องด้วย
ใช่ครับ
นะครับรวมถึงเขาจะมีปุ่มเมนูด้วยแหละเกิดเวลาต้อง
ใช่ครับ
setting อะไรขึ้นมาฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อยทำไม่เจอรีโมทก็ยังทำที่ตัวกล่องได้
ครับ
นะครับอันนี้วิธีแรก
อันนี้อันที่หนึ่งแล้วนะ
อันที่หนึ่งครับ
พวกนี้ถ้ากล่องถูกๆจะเป็นแบบนี้
ครับ
แต่ถ้ากล่องแบบนี้ถ้าได้สายแจ็คที่เป็นสายสามสี
ครับ
สัญญาณภาพที่เป็น High Def มันไม่ใช่ High Def แท้
จะเป็นแค่จริงๆก็ไปแค่ standard
มันเป็น standard
แต่เป็นดิจิตอลนะฮะต้องย้ำว่าเป็นดิจิตอลครับผม
เป็นดิจิตอล นะครับแต่ภาพมันจะไม่คมกริบ
ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดซื้อกล่องที่แพงขึ้นไปอีก
ขยับขึ้นมา
เช่นกล่องละ900 บาท
หลักใกล้ๆพันหรือพันหน่อยๆ
มักจะเจอว่าสายเนี่ยบางยี่ห้อยังเป็นสาย AV อยู่
บางยี่ห้อให้เป็น AV มา
บางยี่ห้อเป็น HDMI
ติดมาแล้วแต่
ถ้าใช้สาย HDMI
ครับ
ภาพออกมาเป็น High Def เลยครับ
ครับ
แต่ต้องเรียนด้วยนะ HDMI สายเนี่ย ก็มีหลายแบบอีก
คุณภาพ
สาย HDMI ถ้าเราซื้อตามท้องตลาดเนี่ยนะครับมีตั้งแต่ราคา250
ครับ
บาท
200กว่าบาท
จนกระทั่งถึง 3,000
หลักพันนะ ครับ
แต่ว่าไม่เป็นไรครับ 200-300 บาทได้แหละโอเคนะ
ใช้ได้อยู่
ที่เขาใส่เข้ามาน่ะ ใช้ได้อยู่อาจจะไม่คมกริบเปี้ยขนาดนั้นแต่ก็ยังเป็น
ครับ
High Def
H อย่างเป็น High Def นะครับ
ยังเป็น High Def แล้วก็ถ้าเป็นกล่องที่แพงประมาณเนี่ยประมาณสัก900 บาทนะครับ
ขึ้นไปนะ
ได้สาย HDMI แล้วเนี่ยบางทีมีเสาติดมาด้วย
เฉพาะบางกล่อง
บางยี่ห้ออีก
ครับ
มีเสาติดมาด้วยเนี่ย ผมก็เป็นห่วงอีกเสา มีหลายรุ่น
มีแบบมีหลายรุ่นหลายแบบ
อยู่ในบ้าน อยู่ในตึก อยู่บ้านเดียวอยู่ทั้ง สายมัน ระยะสายมันสั้นๆเองอะ
ใช่ครับเพราะเสา บางรุ่นนะครับเป็นเสาตั้งเหมือนให้ตั้งหลังทีวีอะฮะ
ครับ
เป็นเสาเป็นฐานกลมๆแล้วก็มีเสาขึ้นมาสักประมาณ ครึ่งฟุตค่อนฟุตเนี่ยนะฮะ
แล้ว ถ้าทีวีเรา มาอยู่ตรงกลางบ้าน
สายไม่ถึง
สายเสาอยู่กลางบ้านเนี่ยถ้าเอาเสาตั้งไว้บนทีวีบางทีสัญญาณเข้ามาไม่ถึงนะครับ
ครับ ต้องดู
ภาพรับภาพไม่ได้
คือจะมีปัจจัยเยอะมาก
เยอะ
แล้วก็จะมีเสาแบบที่ไปเกาะขอบหน้าต่าง
ครับ
ที่เป็นเสาเหมือนคล้ายๆเป็นอลูมิเนียมเป็นสแตนเลส
กรอบขอบหน้าต่างแปลว่าอะไรแปลว่าทีวีก็ต้องอยู่ขอบหน้าต่างด้วยใช่ป่ะ
อยู่ใกล้กับหน้าต่างด้วย มีเกาะกับแปะนะฮะ
ครับ ครับ
มีเกาะหมายถึงว่าหน้าต่างเนี่ยเขาจะเป็นตัวครอบอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นเสายื่นออกไป
ครับ
นะฮะและอีกอันคือแปะ โอ้โหมีหลายแบบมาก
เสาเนี่ยนะ เสานี่มีประมาณสัก30รุ่นเนาะ
ครับ
เพราะที่ผมเห็นมีประมาณ30รุ่นแล้วจะใช้รุ่นไหนล่ะ
ต้อง
เพราะนั้นผมต้องเป็นห่วงท่านสมาชิกว่า ถ้าจะไปซื้อผมจะแนะนำท่านยังไงดีผมยังนึกยากอยู่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าขึ้นอยู่กับรูปแบบของที่อยู่อาศัยด้วย
ครับ
นะครับระยะของที่ตั้งทีวีด้วย
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าบางทีทีวีบางท่านอยู่ในห้องนอนอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วห้องนอนถ้าอยู่ใกล้หน้าต่างและหันไปทางทิศที่เขาส่งสัญญาณก็ดีไป
เพราะมันต้องหันเอาเงี้ยถ้าเราอยู่กรุงเทพนะกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเสาต้องหันไปทิศของตึกใบหยก
ครับ ครับก็ต้องหัน
ท่านรู้ไหมว่าใบหยกอยู่ตรงไหน
ถ้าสมมติยกตัวอย่างอยู่อพาร์ตเมนต์หรือคอนโดครับ หน้าห้องหันหลังห้องให้ใบหยกนี่
หันหลังให้ใบหยก อันนี้ก็จบชีวิต
ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
ฮะจนกว่าเขาจะมีตั้งจุดรีเลย์ซึ่งวันนี้ผมก็เชื่อว่ายังไม่มีจุดรีเลย์สักเท่าไหร่
เขาจะมีนะครับแต่ว่าต้องรอ
วันนี้ยังไม่มี
ต้องรอ
ทั้งหมดนี้กำลังจะบอกท่านสมาชิกอย่างนี้ครับว่า ในการเลือกซื้อกล่องวันนี้กล่อง T2 เนี่ยมีหลายยี่ห้อหลายรุ่นหลายแบบ
ครับ
เสาก็มีหลายรุ่นหลายแบบ สาย HDMI ก็มีหลายแบบหลายรุ่นอีก
โอ้เยอะมากครับ
นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยถึงบอกว่าถ้าเป็นไปได้ ใจเย็นได้ไหมครับ
เพราะว่าตัวคูปองเนี่ยหมดอายุเดือนพฤษภาป
ครับ6 เดือนมีอายุ6เดือน
ี 58
ครับ ในระหว่างนี้เริ่มต้นเนี่ยนะเช่นกล่องบางยี่ห้อนะครับเปิดตัวออกมาขาย 1,460 วันนี้เหลือ900
ครับ ครับผม ลงมาแล้ว
ลงมาแล้วผมว่าต่อไปทุกยี่ห้อแหละ ลงมา690แหละ
ฉะนั้นบางท่านซื้อไปแล้วก็ซื้อแพงนิดหนึ่ง
ซื้อแพงนิดนึง
นะฮะ
เพราะว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะลงราคาลงมาเพราะมันเกิดการแข่งขัน
ครับ
คือถ้าเลือกซื้อได้อันนี้ถ้าให้ผมเลือกได้ผมก็ซื้อตัวที่แพงสุดนะครับแต่ ผมไม่อยากให้ท่านสมาชิกเสียตังค์เยอะ
ครับ
ผมอยากจะให้ท่านสมาชิกเอาคูปอง690ไปแลกกินตัวมาเลย
ก็คือ
ไม่ต้องเพิ่มตังค์
ไม่ต้องเพิ่มเงิน
นะครับเพราะนั้นวิธีการที่จะแลกซื้ออย่างที่บอกกันแหละว่า ต้องมีปุ่ม
ครับ
นะปุ่มขึ้นปุ่มเสียงปุ่มปรับจอภาพ
ปุ่มเมนู
มีรีโมท
ครับ
นะครับถ้าได้สาย HDMI ด้วยเจ๋งเป้งเลย
ก็ดี ครับ
นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่ ไม่จำเป็น
ที่เหลือส่วนเกินตรงเนี้ยไม่ได้จำเป็น
อาจจะมี อะไรจะมีเสียบอะไรนะเขาเรียก
ทำได้
เสียบตั้มได้บันทึกเทียบได้พวกนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ พวกนี้ไม่ทน
แล้วก็ใช้งานได้ไม่จริง
ใช้งานได้แต่ว่าไม่ทน
บางยี่ห้อนี้ใช้ได้แป๊บเดียว
ผมเชื่อว่าท่านสมาชิกต้องการใช้ตั้มได้ใช้ ต่อนู่นต่อนี่เข้าไปเพิ่มเติมในฟีเจอร์เขาเนี่ยนะ
ครับ
ไปใช้อย่างอื่นเถอะ
เพราะตัวนี้เขาไม่ได้ทำเพื่อการนี้นะ
ใช่ครับเขาไม่ได้ทำเพื่อการตัวนี้เป็นการเฉพาะ
ครับ
นะครับเอามาแล้วเดี๋ยวก็เสีย เอาว่า ผมว่าท่านสมาชิก ที่มีทีวีเนี่ยถ้ามีทีวีเครื่องเดียวก็จบคูปองแรกก็จบเรียบร้อยแล้วก็ได้มาไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม
ครับ ก็จบแล้วครับ แต่ถ้ามีหลายเครื่อง
ถ้ามีหลายเครื่องก็ต้องซื้อเครื่อง2ที่3อย่าเพิ่ง ถ้าเป็นไปได้รออย่าเพิ่งซื้อ ถ้าซื้อมาถ้าเกิดแรกมาแล้วเอาเครื่องเดียวก่อน
ครับผมลองดูกันก่อน
เครื่องเดียวก่อนนะครับส่วนจุดที่2จุดที่3เดี๋ยวรอ
ครับผม
นะครับ ในเบื้องต้นถ้าท่านมีอยู่แล้วท่านเป็นสมาชิกเจริญลองเอาสายนั้นเสียบสายเจริญดูว่าดูได้ไหมซึ่งของผมทดลองดูแล้ว ดูได้ นะครับ
คือหลายๆท่านอยาก ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่เอาสายเสียบข้างหลัง
ครับ
แล้วก็เอาสาย AV หรือสาย HDMI เสียบจากกล่องเข้าเครื่องดูได้เลยต้องมีการทำการ
ครับ
setting กล่อง
setting ครับ setting ง่ายๆไม่ยาก
ตามคู่มือเขา
ตามข้อมูลของเขาแต่ละยี่ห้อเขาก็จะมีวิธีการ setting ของเขา นะครับส่วนจุดที่1เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
จุดที่2ทำไง จุดที่2ก็ดูเหมือนเดิมของเจริญ
ดูเหมือนเดิมไปก่อน
แต่ถ้าท่านมีตังค์ท่านก็ไปซื้อกล่อง T2 มาเพิ่มเสียบอีก
ก็ทำเหมือนเดิม
ก็ทำเหมือนเดิมกล่องตรงตำแหน่งที่2ก็จะดูระบบดิจิตอลได้อีก
ครับ
จุดที่3ล่ะก็เหมือนกัน
ก็เหมือนเดิม
ก็ทำได้อีก
คือง่ายๆว่าถ้าบ้านท่านติดตั้งกี่จุดก็แล้วแต่
ใช่ครับ
ถ้าทุกจุดนะครับใช้บริการของเจริญเคเบิลทีวีอยู่
ครับ
สามารถใช้กล่อง T2 ต่อร่วมได้ทุกจุด
ทุกจุดใช่ครับ
นะครับไม่มีข้อจำกัด
แล้วก็หมดปัญหาเรื่องว่าจะซื้อเสาแบบไหน
ไม่ต้องไปกังวลเลยฮะ
ไม่ต้องกังวลนะเสาเสาไม่ต้องแล้วเสา ที่เขาติดมาไม่ต้องใช้เสียบช่องเจริญไปเลยดูได้แน่นอน
และที่สำคัญคือช่องที่เป็น High Def
ครับก็คือไฮเดฟแท้
ก็ High Def นะครับต้องใช้คู่กับสาย HDMI ด้วย
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ต้องย้ำกันนิดนึง
นะครับ ก็ถ้าเกิดโชคไม่ดีเพราะว่าผมไปดูที่กล่องที่เขาเอามาขายแล้ว
ครับ
มันเป็นกล่องใส่มากล่องเรียบร้อย
ครับผม
ไม่รู้ข้างในเป็นยังไง
ดูใช่
มันเป็นกล่องมาเรียบร้อยครับ
กล่องแพ็คมาเลยบางที่เนี่ยซีลพลาสติกมา
ใช่ครับ
แกะดูไม่ได้แต่อันไหนกล่องที่ไม่ได้ซีลก็ยังโชคดีหน่อย
ครับ ครับ
แอบเปิดดูได้
แต่จริงๆถึงเปิดดูได้เราก็ไม่รู้หรอกผมว่า
บางท่านจะดูไม่เป็น
ดูไม่เป็น
บางท่านเนี่ย ผมต้องขออนุญาตเรียนตรงๆว่าบางท่านยังไม่รู้จักหน้าตาของสาย HDMI เลย
ใช่ครับ
นะครับ ไม่ต้องไปว่าใครหรอกครับ พนักงานเราบางคนยังไม่รู้จัก
พวกเราก็ยังไม่รู้เลย
นะฮะอันนี้ผมเรียนตรงๆฉะนั้นตรงนี้สาย HDMI เนี่ยมันจะเป็นสายเส้นเดียว
ครับ
หัวท้ายเหมือนกันคือแง่มีแจ็ค2หัวที่เหมือนกันหัวจะแบนๆหน่อยคล้ายๆที่เสียบชาร์จโทรศัพท์ถ้าอธิบายให้เห็นภาพใกล้เคียงนะฮะ
ครับ ไม่เป็นไรแต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับผมเรียนว่าถ้าเป็นไปได้ตรงนี้ถึงบอกว่าอยากให้ท่านสมาชิกรอ
ครับผม
วันนี้เจริญเคเบิลทีวีกำลังเอากล่องทุกกล่องมา test
ครับ
เราจะดูกล่องที่ราคาถูกที่สุดคุณภาพดีที่สุด
ครับ
เพื่อจะแนะนำท่านว่าให้ใช้รุ่นนี้ นะครับ
ครับผม
คือถูกที่สุดดีที่สุด
ราคาไม่
ต้องใช้คำนี้นะครับ เพราะ
อยากให้จ่ายเพิ่มนะ
ไม่อยากให้จ่ายเพิ่มนะครับ หรือ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราเจอว่ามันมียี่ห้ออะไรที่เหมาะแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เราอาจจะ เดียวกับที่คนที่ขายเนี่ยนะครับ ว่า
โดยตรงเลย
คุณเอากล่องมาให้เรา
ครับ
เดี๋ยวเราจะเอากล่องไปให้ลูกค้าที่บ้าน
ครับ
แล้วต่อสายให้เรียบร้อยดูได้ครบ
ค่อยนะ
แล้วคุณค่อยเอาคูปองกับบัตรประชาชนทะเบียนบ้านมาให้เรา
ครับผม
เราก็จะเอาไปให้ร้านนั้น
ก็
เขา
ง่ายๆว่าเราเป็นแค่ทางผ่าน
เราเป็นทางผ่านนะเราไม่ได้ขายกล่องเราเป็นฝ่ายบริการ ในการเข้าไปบริการรับตรงนี้ไปติดตั้งให้ไปจูนให้หรือแยกสายให้ดูอนาล็อกก็ได้ดูดิจิตอล
ครับผม
T2 ก็ได้ดิจิตอล DVB-C ก็ได้
ได้หมด
ตรงนั้นจะมีค่าใช้จ่ายอยู่นิดหน่อย
ครับผม
นะครับ
อัน
เป็นค่าบริการเฉยๆไม่ใช่ค่ากล่อง
ไม่แพงเพราะค่ากล่องแล้วต้องย้ำนะครับว่ากล่องที่ท่านได้นำคูปองมาแลกกรรมสิทธิ์เป็นของท่านนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้เป็นของบริษัทเจริญเคเบิลทีวี
ใช่ครับ
นะครับตรงนี้ท่านเมื่อวันหนึ่งท่านยกเลิกเคเบิลของเรา
ครับถ้าท่านเลิก
นะครับท่านก็ซื้อเสามาติด
ครับก็ดูได้เลย
ก็ดูได้ใช้ได้เหมือนเดิมหรือว่าท่านย้ายบ้านก็เอากล่องนี้ติดไปด้วยได้
ใช่ครับ
นะครับจะแตกต่างกับก่อนหน้าที่เป็นของ CTH
ใช่ครับ
นะครับ CTH ถ้าท่านย้ายบ้านต้องแจ้งยกเลิกแล้วคืนกล่องนะฮะที่ผมย้ำนิดนึงเพราะว่ามีหลายๆท่านเอาติดไปด้วย
ครับ แล้วก็สมาชิกท่านไหนนะครับที่มีกล่อง ดิจิทัล T2 แล้วเอาไปติดเรียบร้อยแล้วดูได้ชัดครบพอใจแล้ว
ครับ
เราจะขอถอดกล่อง CTH กลับ นะครับกล่อง CTH เป็นกล่องที่ให้ยืมนะครับ
ครับ
ถ้าหายกล่อง SD 1000กล่อง High Def 1,800 เพราะนั้นเอาคืนมาเถอะ
กล่อง iDef 1800ครับผม แต่ถ้าท่านยังต้องการดูก็
ท่านต้องรับผิดชอบถ้าหายท่านต้องจ่าย1,000 นะครับ
ครับแล้วก็แพ็กเกจก็ตามที่แพ็กเกจที่ท่านเลือก
แพ็กเกจตามที่แพ็กเกจ
นะครับ
นะครับแต่ถ้าท่านไม่อยากรับผิดชอบเอากล่องตัวนั้นคืนมาเราจะเอาไปคืนให้ CTH เขา
ครับแล้วก็ราคาแพ็กเกจจะลดลงเหมือนเป็นแพ็กเกจอนาล็อก
ก็เป็นแพ็กเกจอนาล็อกปกติ นะครับแล้วช่องวันนี้
อันนี้
ช่องใน T2 วันนี้จะมีอยู่สัก 30 ช่องของทีวีดิจิตอลวันนี้แม้จะมี 48 ช่องก็จริงแต่ว่าออกอากาศจริงแค่
ครับ 27
27 ช่อง
ครับ
วันนี้เจริญเคเบิลทีวีออกอากาศให้เป็น 32 ช่อง เราช่องเจริญใส่เข้าไปบางส่วนแล้ว
ครับ ครับ
ในเร็วๆนี้เราจะเพิ่มช่องเข้าไปอีกเป็น 80 ช่อง
ครับผม
แล้วเพิ่มเป็น 100 ช่อง แล้วเป็น 150 ช่อง
ในระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือนเนี่ย
2-3 เดือนเนี่ยครับเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะทำให้
ครับ
ท่านสมาชิกเวลาดูทีวีผ่านโครงข่ายเจริญเคเบิลทีวีถ้าดูผ่านกล่อง DVB T2 690 บาทของกสทช.
ครับ
ท่านจะดูช่องได้ครบ
นะฮะ
นะครับแล้วก็ภาพชัด
อันนี้ก็ ภาพชัด
ไม่มีอะไรกวน เมื่อกี้ที่คุยกันว่า 64 ช่อง 8 ช่องแรกมันไม่ชัดใช่ไหมครับเพราะมันมีคลื่นกวน
ครับจะไม่มีละ
พวกนี้เนี่ยนะครับเราจะเอาไปใส่ในดิจิตอลให้หมด
แล้วจะไม่มีปัญหาเหล่านี้
รับรองภาพชัดเป๊ะ
นะครับผมอันนี้ก็คือความเคลื่อนไหวนะครับในการปรับผังรายการแล้วกล่องดิจิทัล T2 ของกสทช.นะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้ที่ call center นะครับ 1637 วันจันทร์ถึงเสาร์ตั้งแต่ 7:30 ถึง 1 ทุ่ม
ครับ
นะครับวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงครึ่งนะครับ5 โมงเย็นนะครับผมยังไงก็รายการคุยเฟื่องวันนี้ต้องมาอัปเดตตรงนี้
ครับ
นะครับซึ่งเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันแล้วถ้ามีอะไรความคืบหน้ายังไงหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเราจะรีบมาแจ้งให้กับท่านสมาชิกได้ทราบครับวันนี้คุณวิชิตเอื้ออารีวรกุลและผมโอมขอเลิกได้ทำต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ